การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยโชว์นวัตกรรมคันกั้นน้ำชนิดติดตั้งเร็วเพื่อป้องกันน้ำท่วมนิคมอุตสาหกรรมหวังสร้างความเชื่อมั่นนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศ นายประเสริฐบุญชัยสุขรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนายวิทูล สีมะโชคดีประธานกรรมการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือกนอ.และนายวีรพงษ์ชัยเพิ่มผู้ว่าการกนอ.ร่วมชมการสาธิตการประกอบติดตั้งคันกั้นน้ำชนิดติดตั้งเร็วหรือ Flood Barrier จากวิศวกรชาวต่างชาติภายในนิคมอุตสาหกรรมบางพลีจังหวัดสมุทรปราการหลังรัฐบาลอนุมัติให้กนอ.จัดซื้อจำนวน สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ชุดด้วยงบประมาณกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดเผยว่าหลังเกิดมหาอุทกภัยทำให้ จี ดี พี ของไทยลดลงร้อยละเจ็ดสิบเนื่องจากพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมหลายแห่งถูกน้ำท่วมรัฐบาลจึงอนุมัติงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จัดซื้อคันกั้นน้ำชนิดติดตั้งเร็วตามแผนสำรองฉุกเฉินเพื่อป้องกันน้ำท่วมนิคมอุตสาหกรรม หก แห่งได้แก่นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบัง บางชัน บางปู บางพลี สมุทรสาคร และนิคมอุตสาหกรรมพิจิตรวงเงินรวมกว่า สามพันห้าร้อย ล้านบาทซึ่งคันกั้นน้ำประเภทนี้ผลิตจากวัสดุชนิดพิเศษสามารถป้องกันน้ำได้ใช้งานได้สะดวกรวดเร็วง่ายต่อการประกอบติดตั้งกรณีมีคำเตือนภัยน้ำท่วมโดยไม่จำเป็นต้องใช้ช่างฝีมือเฉพาะด้านซึ่งช่วยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ไม่ว่าระดับน้ำจะเพิ่มขึ้นทีละน้อยหรือเกิดขึ้นอย่างฉับพลันเช่นฝนตกหนักหรือเกิดน้ำหลากเนื่องจากใช้เวลาไม่เกิน ยี่สิบ นาทีในการประกอบติดตั้งทั้งนี้มีแผนนำอุปกรณ์ดังกล่าวไปใช้ในนิคมบางพลี แปด กิโลเมตร นิคมลาดกระบังและสมุทรสาครแห่งละ หก กิโลเมตร นอกจากนี้รัฐบาลยังให้การสนับสนุนการสร้างระบบเขื่อนป้องกันอุทกภัยถาวรแก่นิคมอุตสาหกรรมในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและปทุมธานีโดยให้ธนาคารออมสินสนับสนุนสินเชื่อเพื่อการพัฒนาระบบป้องกันอุทกภัยวงเงินกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โดยขณะนี้นิคมอุตสาหกรรมบ้านว่าก่อสร้างแล้วเสร็จและเบิกเงินอุดหนุนค่าก่อสร้างจากรัฐบาลแล้ว สองร้อยยี่สิบ ล้านบาทและนิคมอุตสาหกรรมบางปะอินเบิกเงินแล้วกว่า สามร้อย ล้านบาท ส่วนนิคมสหรัตนนครอยู่ระหว่างดำเนินการโดยบริษัท Consulting Engineering จำกัดเป็นผู้ออกแบบก่อสร้างและได้เสนอแนวคิดเบื้องต้นให้กนอ.พิจารณาแล้วซึ่งเมื่อผ่านการตรวจสอบจากกนอ.จะดำเนินการก่อสร้างต่อไป